สอนทำ event The Hunt ซึ่งเป็น event ของ Roblox เลยนะทุกคน ซึ่งจะเป็นเหรียญตานี้เลยนะทุกคนจาก map World Zero นะทุกคน ใครเคยเล่นบ้างก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยจ้ะทุกคน เดี๋ยวไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยก่อนแรกเลยให้แม่เข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะทุกคน พอทุกคนเข้ามาเนี่ยให้ทุกคนกดตรงนี้เลยนะทุกคน กดตรงนี้ แล้วพอทุกคนกดเสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนมากดตรงนี้ก่อนนะ finish นะทุกคน แล้วก็กด play ได้เลยนะทุกคนเพื่อเล่น แล้วถ้าทุกคนอยากเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย คือทุกคนต้องทำ quest อันนี้ให้เขาเสร็จก่อนนะทุกคน quest นี้ก่อนนะทุกคน ถึงทุกคนอาจจะสามารถไปทำ event The Hunt ได้นะทุกคน ซึ่งอันนี้เราขอตัดภาพไปตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยทำเสร็จเลยด้วยกันนะทุกคน ซึ่งถ้าทุกคนทำเสร็จเนี่ยมันก็จะพาเรามาที่นี่นะทุกคน ที่นี่เลย และให้ทุกคนในการเดินตามเรามาได้เลยนะ มาตรงประตูที่มันเขียนว่า The Hunt นะทุกคน ให้ทุกคนทำการเข้าไปได้เลยนะทุกคน แต่ตอนนี้เราให้ตัวละครของเราโหลดก่อนนะทุกคน โอเค ตอนนี้ตัวละครของเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมี2อย่างคือสตาร์ทคือแบบเล่นคนเดียวหรือจะแบบว่าเล่นกับเพื่อนโดยการกดตรงแถบสีฟ้านะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนทำการรอจนกว่าเพื่อนเขาเนี่ยจะมานะทุกคน ซึ่งถ้าสมมติว่าไม่มีเพื่อนใครมาก็เล่นแบบคนเดียวไปนะทุกคน โอเค อันนี้เราได้เพื่อนมึงทำมาด้วยนะทุกคน โอเค แต่เราจะอธิบายวิธีการเล่นนะทุกคน ซึ่งการกดพลังอยู่ตรงนี้เลยนะ3อันนี้เลยนะทุกคน การกดพลัง อันนี้คือการกระโดด นี่คือแบบการฟันดาบนะทุกคน ส่วนนี้คือหลอดเลือดของเรา อันนี้คือพลังชีวิตของเรานะทุกคนให้ทุกคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงด่านบอสเลยนะทุกคนซึ่งพอทุกคนเนี่ยมันถึงด่านบอสเนี่ยให้ทุกคนรอให้บอสเนี่ยมันเกิดก่อนนะทุกคน และหลังจากนั้นให้ทุกคนทำการโจมตีบอสเลยนะทุกคนจนกว่าเลือดของบอสเนี่ยมันจะหมดนะแล้วมันก็จะ drop token มาให้นะทุกคน ซึ่งให้ทุกคนทำการกดพลังแล้วก็กดฟันดาบไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่าหลอดเลือดมันจะหมดนะทุกคน ซึ่งหลอดเลือดมันจะอยู่ข้างบนเลยนะทุกคน ซึ่งอันนี้เราขอตัดภาพไปตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยทำเสร็จเลยด้วยกันนะทุกคนจนกว่าบอสเนี่ยมันจะตุยนะทุกคน ซึ่งตอนนี้บอสที่ตุยนะทุกคนสลายไปเลย อันนี้ทุกคนอาจจะเก็บก็ได้นะทุกคน อันที่มัน drop อันนี้อะทุกคน อันนี้เราจะเก็บนะทุกคน ซึ่ง หลังจากนั้นให้ทุกคนทำการมองหานะว่าโทเค็นมันอยู่ตรงไหนนะทุกคน พอทุกคนหาเจอโทเค็นแล้วเนี่ยให้ทุกคนเข้าไปในวงสีฟ้า แล้วก็รอแป๊บนึง แล้วอย่างจากนั้นทุกคนก็จะได้เหรียญตามมาเลยนะทุกคน ซึ่งแบบง่ายมากเลยนะทุกคน โอเคก็สิก็ต้องขอลาไปก่อนติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถถามเราได้เลย ใครที่ไม่เข้าใจที่เราพูดก็สามารถกดตรง CC หรือ C 2ตัวได้เลยทุกคน บ๊ายบาย